สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเอาละค่ะมาพบกับกลุ่มของเรานะคะ กลุ่มสุดท้ายค่ะ กลุ่มที่ แปด ค่ะ วันนี้นะคะเรามีกระบวนทัศน์ใหม่จากการที่เราได้ศึกษาข้อมูลต่างๆนะคะคือนะคะ conflict of interest ค่ะหรือเราเรียกว่าผลประโยชน์ทับซ้อนนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในวันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำนะคะ สมาชิกในกลุ่มกันเลยค่ะ คนที่หนึ่งค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีครับกระผมนายอดิพงษ์นินเกณฑ์รหัสนักศึกษา หกสามหนึ่งสองศูนย์ หกศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งสาม ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกฤษพร นาคทัศน์ รหัสนักศึกษา หกสามหนึ่งสองศูนย์หกศูนย์ห้าหนึ่งสามเจ็ด ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐชัย ปานชเลนะครับ รหัสนักศึกษา หกสามหนึ่งสองศูนย์หกศูนย์ห้าหนึ่งสองห้า ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุรีพรอย่างสวยนะคะ รหัสนักศึกษา หกสามหนึ่งสองศูนย์หกศูนย์ห้าหนึ่งสองหนึ่ง ค่ะ
ค่ะและดิฉันนะคะนางสาวพิรวรรณศรีประสมค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแลกเปลี่ยนกันนะคะ ทั้งหมด ห้า ประเด็นด้วยกันค่ะ เราประกอบไปด้วยนะคะ ประเด็นแรกก็คือกระบวนทัศน์ที่เราเลือกมานั้นคืออะไร มีความเป็นมาอย่างไรค่ะสองก็คือกระบวนทัศน์นั้นมีสาระสำคัญอย่างไรค่ะ และสามก็คือกระบวนทัศน์ที่เลือกนะคะ เลือกมานั้นมีความเกี่ยวข้องกับการบริหารการศึกษาอย่างไรค่ะ และสี่ค่ะ กระบวนทัศน์นะคะกระบวนทัศน์นี้นะคะนำไปใช้ประโยชน์นะคะสำหรับการบริหารการศึกษานะคะ อย่างไรนะคะ และมีแนวทางอย่างไรค่ะเอาละค่ะ เรามาแลกเปลี่ยนกันหัวข้อแรกเลยนะคะ เชิญคุณคุณน้ำหวานค่ะ
ครับสำหรับหัวข้อแรกนะครับที่พวกเราได้รับนะครับก็คือ หัวข้อที่เราได้รับก็คือ conflict of interest นะครับก็คือผลประโยชน์ทับซ้อนผลประโยชน์ทับซ้อนก็หมายถึงสถานการณ์ที่บุคคล ผู้ดำรงตำแหน่งนี่เป็นที่ไว้วางใจนะครับเกิดความขัดแย้งระหว่างผลประโยชน์ส่วนตัวกับผลประโยชน์ทางวิชาชีพอันส่งผลให้เกิดปัญหาที่ไม่สามารถปฏิบัติงานเป็นกลางได้นะครับ ส่งผลให้เกิดความไม่วางใจไม่ไว้วางใจที่ ส่งที่มีต่อบุคคลนั้นว่าจะสามารถปฏิบัติงานตามตำแหน่งที่ ดำรงอยู่ได้หรือไม่นะครับสำหรับความเป็นมานะครับ ผลประโยชน์ทับซ้อนเกิดจากการพัฒนาการเมืองไทยเปลี่ยนไปไปจากเดิมที่นักการเมืองและนักธุรกิจนี่ เป็นบุคคลคนละกลุ่มกันกล่าวคือในอดีตนักธุรกิจต้องอาศัยนักการเมือง เพื่อพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับซึ่งในบางครั้งนักธุรกิจ ต้องการนั้นมิได้ตอบสนองจากนักการเมืองทุกครั้งเสมอไปนักธุรกิจต้องจ่ายเงินเป็นจำนวนมากแก่นักการเมืองในปัจจุบันนักธุรกิจจึงใช้วิธีการเข้ามาเล่นการเมืองเพื่อตอบสนองนโยบายออกกฎเกณฑ์ต่างๆให้สังคมนี่ ทำตามตัวเองครับ ครับสำหรับหัวข้อต่อไปนะครับ
ค่ะ
สาระสำคัญรับรับฟังได้จากคุณกฤชพรได้เลยครับ
ขอบคุณคุณครูน้ำหวานค่ะ เรามาดูส่วนที่สองนะคะ Conflict of Interest นะคะ มีสาระสำคัญอย่างไร ก่อนที่จะรู้ความ ก็คือเราต้องมารู้ความหมายก่อนนะคะ ความหมายในภาษาไทยเนี่ยเอาไว้ให้หลากหลายด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์ส่วนบุคคล และผลประโยชน์ส่วนรวม การขัดกันระหว่างผลประโยชน์สาธารณะและผลประโยชน์ส่วนบุคคล ผลประโยชน์ซับซ้อนหรือผลประโยชน์ ผลประโยชน์ซับซ้อนหรือผลประโยชน์ซับซ้อนนะคะ ผลประโยชน์ขัดกันหรือความขัดแย้งทางผลประโยชน์หรือผลประโยชน์ขัดแย้งกันนั่นเองค่ะ Conflict of Interest นะคะ นั้นมีลักษณะทำนองเดียวกับกฎศีลธรรม ขนบธรรมเนียม จารีตประเพณี คุณ คุณลักษณะจริยธรรมนั้น นั่นก็คือการกระทำใดๆที่เป็นการขัดกัน ระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวม เป็นสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงไม่ควรจะกระทำนะคะ แต่โดยปกติคนเรานะคะก็คือ แต่ละบุคคลแต่ละกลุ่มเนี่ยแต่ละสังคมเนี่ยอาจจะเห็นว่าการขัดแย้งกันอาจจะเป็นการระดับหนักเบาที่แตกต่างกันออกไป เมื่อความแตกต่างกันออกไปก็ ยังกระทำยังเห็นกันเป็นเนื่องๆนะคะ และในกรณีนี้ก็จะมีการฝ่าฝืน บางเรื่องบางคนอาจเห็นว่าไม่เป็นไร เป็นเรื่องเล็กน้อย หรืออาจจะเห็นเป็นเรื่องใหญ่ ถ้าเรื่องใหญ่ก็ต้องถูกประณามตำหนินินทาว่ากล่าวแตกต่างกันตามสภาพสังคมค่ะ โดยพื้นฐานแล้วนะคะ เรื่องการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวม เป็นกฎศีลธรรมประเภทหนึ่งค่ะ ที่บุคคลไม่พึงละเมิดหรือฝ่าฝืน เนื่องจากในปัจจุบันมีการฝ่าฝืนกันมากขึ้น และบุคคลผู้กล่าวฝ่าฝืนก็ไม่มีความเกรงกลัวหรือละอายต่อการฝ่าฝืนนั้นสังคม ก็ไม่ลงโทษหรือลงโทษไม่เพียงพอ ก็ เพียงพอที่จะห้ามหรือเป็นการกระทำนะคะ ดังนั้นเพื่อเป็นการหยุดยั้งการกระทำดังกล่าว จึงมีการตรากฎหมายที่เกี่ยวกับการขัดกันแห่งผลประโยชน์เกิดขึ้นค่ะ ทีนี้เราจะมาฟังคุณครู นัทนะคะ ที่จะบอกว่าขบวนการขบวนทัศน์ที่เราเลือกมีความเกี่ยวพันกับการบริหารของเราอย่างไรค่ะ เชิญคุณครูนัทค่ะ
ขอบคุณครับ เรามาดูหัวข้อกระบวนทัศน์ที่เราเลือกมีความมีความเกี่ยวข้องกับการบริหารการศึกษาอย่างไรนะครับ กระบวนทัศน์ใหม่ในการทางการศึกษาคือกระบวนทัศน์ โดยใช้แนวคิด ทางการศึกษาในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียน ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของบริบทโลก และได้เห็นคุณค่าของความเป็นมนุษย์ ตลอดจนทำให้ผู้เรียนนะครับมีทักษะในการคิดแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ สามารถปรับตัวและร่วมทำงานกับผู้อื่นได้นะครับ ปัจจุบันความเจริญก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีนะครับ มี มีความรวดเร็วนะครับ จนถูกขนานนามว่าเป็น ยุคดิจิทัลนะครับ เป็นโลกที่ไร้พรมแดนไม่มีขอบเขตนะครับ เป็นการติดต่อสื่อสาร เป็นไปด้วยความสะดวกรวดเร็วนะครับทำกิจกรรมหลากหลายในเวลาเดียวกันนะครับ เป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี ซึ่งมีอิทธิพลต่อการจัดการศึกษานะครับ ระบบการจัดสระบบการ จัดการศึกษาสมัยใหม่ครับ ได้เปลี่ยนแปลงรูปแบบในการ เรียนการสอนไปอย่าง สิ้นเชิงครับ โดย ความรู้ต่างๆสามารถ search จากอินเทอร์เน็ตนะครับ คือใช้อินเทอร์เน็ตในการเป็นเครื่องมือในการ search engine ครับ และถูกบรรจุไว้ใน เทคโนโลยีแบบพกพา เช่น สมาร์ทโฟน แท็บเล็ตนะครับ ซึ่งผู้ต้องการเรียนรู้นะครับ สามารถเข้าถึงข้อมูลได้ทั้งในและนอกห้องเรียนนะครับ การศึกษาในยุคดิจิทัลนะครับ เป็นยุคแห่ง การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ เพื่อการเรียนรู้ ครูและผู้เรียนจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเรียนการ สอนผ่านระบบออนไลน์ให้มากขึ้นนะครับ เพื่อพัฒนาทักษะในการใช้อุปกรณ์ดิจิทัล และการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสมนะครับ สรุปว่านะครับ กระบวน ทัศน์ใหม่ทางการศึกษาหรือ กระบวนทัศน์แนวทางนะครับ เป็นการพัฒนาครูในยุคดิจิทัลนะครับ เป็นแนวคิดใหม่ทางการศึกษา มุ่งให้ผู้เรียน มุ่งให้ผู้เรียนรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของบริบทโลกนะครับ ได้เห็นคุณค่าของความเป็นมนุษย์ ตลอดจนผู้เรียนมีทักษะในการคิด แก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์นะครับ และก็สามารถปรับตัวร่วมงานกับผู้อื่นได้อย่างเหมาะสมนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูหัวข้อที่สี่นะครับ หัวข้อ การนำกระบวนทัศน์นี้นะครับไปใช้ประโยชน์สำหรับการบริหารการศึกษาได้อย่างไรนะครับ เชิญครับ
ค่ะสำหรับหัวข้อต่อไปนะคะก็คือหัวข้อที่สี่นะคะประโยชน์ในการนำกระบวนทัศน์ Conflict of Interest นะคะไปใช้ในการบริหารการศึกษานะคะหลักของ Conflict of Interest นะคะเป็นรากฐานของจริยธรรมโดยทั่วไปนะคะแล้วก็เป็นแนวคิดของความถูกต้องทางกฎหมายนะคะเกี่ยวกับการแสวงหาผลประโยชน์ผลประโยชน์ส่วนตนนะคะซึ่งถ้าหากเรานำในเรื่องของ Conflict of Interest มาใช้นะคะก็จะเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดการทุจริตสำหรับการบริหารการศึกษานะคะซึ่งผู้บริหารสถานศึกษาจะต้องปฏิบัติตามหลักการของมิสเตอร์มิเชล แมคโดนัลล์นะคะเจ็ดประการก็คือหนึ่งก็คือไม่รับผลประโยชน์นะคะก็คือไม่รับสินบนนะคะสองไม่หาผลประโยชน์ให้ตนเองก็คือการใช้อำนาจหน้าที่ของตนเองนั่นเองค่ะสามก็คือการไม่ใช้อิทธิพลก็คือการเรียกรับสินบนหรือเรียกรับผลประโยชน์ผลตอบแทนต่างๆนะคะ สี่นะคะการใช้ทรัพย์สินของนายจ้างนะคะเพื่อประโยชน์ส่วนตนของตนเองนะคะ ห้า ใช้ข้อมูลลับของทางราชการนะคะ แล้วก็เปิดเผยข้อมูลต่างๆนะคะ หก ก็คือการรับงานนอกนะคะ การทำงานให้กับส่วนราชการเนี่ยนะคะ เป็นผลประโยชน์ส่วนรวมนะคะ เราจะต้องไม่รับงานนอกซึ่งจะเป็นผลประโยชน์ส่วนตนนะคะ เจ็ด นะคะ หลักสุดท้ายก็คือทำงานหลังจากออกตำแหน่ง หลังจากที่เราทำงานอื่นนะคะ หลังจากเราออกจากตำแหน่งแล้วถือว่าเป็นการรับผลประโยชน์ ทับซ้อนนั่นเองค่ะ แนวทางการป้องกันและแก้ไขผลประโยชน์ทับซ้อนนะคะ ก็คือเรานำหลักของธรรมาภิบาลนะคะ เข้ามาใช้ในการบริหารการศึกษานะคะ ก็จะทำให้ไม่เกิดในเรื่องของ conflict of interest ค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะ เป็นหัวข้อแนวทางในการนำเอ่อ conflict of interest นะคะ ไปใช้ในการบริหาร ขอเชิญคุณครูกุ๊กกิ๊กค่ะ
ค่ะขอบคุณครูชมพู่นะคะเอาละค่ะเราเดินทางมาถึงหัวข้อสุดท้ายนะคะหัวข้อสุดท้ายก็คือนะคะแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหาผลประโยชน์ทับซ้อนค่ะซึ่งวันนี้นะคะดิฉันนะคะจะยกมาสี่ประเด็นด้วยกันนะคะว่ามีแนวทางอย่างไรเราไปชมกันเลยนะคะค่ะหนึ่งก็คือการกำหนดคุณสมบัติที่พึงประสงค์หรือคุณสมบัติต้องห้ามนะคะซึ่งเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการป้องกันเบื้องต้นค่ะให้มีโอกาสการเกิดปัญหาความขัดแย้งของผลประโยชน์ส่วนส่วนตัวกับผลประโยชน์ส่วนรวมนะคะซึ่งในกรณีนะคะของข้าราชการการเมืองนะคะคุณสมบัติต้องห้ามที่นานาอารยประเทศนะคะมากำหนดได้แก่การห้ามสสรัฐมนตรีไม่ดำรงตำแหน่งนะคะข้าราชการประจำและต้องไม่เป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในสัมปทานหรือสัญญาต่างๆกับกับรัฐนั่นเองค่ะต่อไปค่ะหัวข้อที่สองก็คือนะคะการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับทรัพย์สินหนี้สินและธุรกิจของครอบครัวให้สาธารณะทราบนะคะเช่นนะคะการแจ้งนะคะถึงจำนวนหุ้นส่วนหรือธุรกิจส่วนตัวนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะประการแรกนั่นก็คือนะคะการแจ้งนะคะทรัพย์สินหรือความต้องการส่วนบุคคลนะคะเมื่อมีนะคะข้อขัดแย้งเกิดขึ้นนะคะและสองประการที่สองก็คือนะคะการแจ้งทรัพย์สินของเจ้าหน้าที่ก่อนมาดำรงตำแหน่งนะคะถึงแม้ว่าวิธีนี้นะคะจะไม่ใช่เครื่องมือที่แก้ปัญหาความขัดแย้งโดยตรงนะคะแต่อย่างน้อยนะคะการเปิดเผยข้อมูลนั้นนะคะก็เป็นส่วนที่จะช่วยให้สาธารณชนนะคะสามารถวิเคราะห์หรือมองเห็นช่องทางที่อาจจะก่อให้เกิดปัญหาได้ง่ายขึ้นค่ะหัวข้อที่สามค่ะการกำหนดข้อพึงปฏิบัติทางจริยธรรมค่ะเป็นการสร้างกรอบเพื่อบอกสิ่งนะคะที่ควรและไม่ควรนะคะยึดถือเป็นหลักในการปฏิบัติงานค่ะถ้าไม่ปฏิบัติตามนะคะไม่ถือว่า ผิดกฎหมายแต่สามารถเป็นบ่อนทำลายนะคะความเชื่อมั่นที่สังคมนะคะจะมีต่อเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้นั้นนะคะและสามารถนะคะเป็นบ่อเกิดแห่งความเสื่อมศรัทธาที่ประชาชนจะไม่มีต่อระบบราชการค่ะและหัวข้อสุดท้ายค่ะข้อกำหนดเกี่ยวกับการทำงานหลังพ้นตำแหน่งในหน้าที่ราชการค่ะเป็นข้อกำหนดที่มีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันนะคะมีให้ ผู้ดำรงตำแหน่งนะคะในหน่วยงานนะคะของรัฐนำข้อมูลลับนะคะ ภายในหน่วยงานนะคะที่เขาทราบนะคะไปใช้ประโยชน์ภายหลังจากการออกจากราชการนะคะ รวมไปถึงนะคะการป้องกันการใช้สิทธิในการติดต่อหน่วยงานราชการในฐานะที่เคยดำรงตำแหน่งสำคัญในหน่วยงานราชการมาแล้วค่ะเอาละค่ะนะคะ จากการที่เราได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ จะเห็นได้ว่าเรามีแนวทางหลากหลายนะคะ มีความเป็นมานะคะ แล้วก็มีแนวทางสามารถที่จะนำมาบริหารจัดการในการบริหารการศึกษานะคะ ในปัจจุบันได้นะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์นะคะ ต่อผู้ที่เข้ามาศึกษาเข้ามารับชมคลิปของพวกเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ